สวัสดีครับ มาใช้มิเตอร์ตัวนี้กันครับ ST181 นะครับ วัดอะไรได้บ้าง วัดโวลต์ AC DC นะครับ วัดแอมป์ AC DC นะครับ วัดไดโอด วัดโอห์ม วัดตีดวัด cap capacitor ได้นะครับ วัดเฮิร์ตวัด NCV ไปทีละโหมดครับ เราจะเลื่อน knob ด้านข้างไปที่วัดโวลต์กันครับ อันนี้เป็น DC โวลต์นะครับ DC ก็ไฟฟ้ากระแสตรง ลบต่อลบ บวกต่อบวกนะครับ ไฟฟ้าที่มีขั้วทั้งหลายแหล่ direct current นะครับ นี่ วัดได้ 20 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 20 โวลต์ได้ 20 โวลต์ ทีนี้ถ้าเราเสียบผิดขั้วไม่เป็นไรนะครับ แค่มันจะขึ้นเครื่องหมายติดลบขึ้นมา อันนี้แสดงว่าเราวัดผิดทาง ถ้าเราวัดถูกทางเครื่องหมายติดลบมันจะหายไปนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยอันไหนขั้วบวกอันไหนขั้วลบ พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ อันนี้คือขั้วมันตรงแล้วไม่มีเครื่องหมายก็แสดงว่าฝั่งนี้เป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบจริงไหมนะครับ นี่เรามาดู ถ้าเราต่อถูกบวกก็คือแดงลบก็คือดำนะครับ อันนี้มันเอาไว้เช็คนะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมจะบอกให้หมด อันนี้วัดโวลต์นะครับ AC ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เราก็ต่อปลั๊กไฟบ้านเราปุ๊บไฟ 220 นะครับ อันนี้ได้ 230 กว่า โอเค ใกล้เคียงนะครับ ต่อไปโหมดนี้นะครับ มันรวมเลยปุ๊บขึ้นมานะครับ วัดโอห์มวัด cap วัดตีดวัดไดโอดนะครับผมเอาวัดตีดก่อน โดยที่เราจะเลือกตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นโหมดไหน เรากดปุ๊บ ถ้ามันตีดมันก็จะเป็นรูปลำโพง วัดสายไฟ นี่เป็นรูปลำโพงแล้ว เราจะมาวัดสายไฟขาดไม่ขาดนะครับ วัดปุ๊บ ถ้าไม่ขาดนะตีด ถ้ามันขาดเนี่ยผมจำลองนะครับ ตัวนี้สายไฟขาดกลางขาดในวัดปุ๊บก็เงียบ ถ้ามันถึงกันนะครับ อันนี้คือโหมดวัดตีดนะครับ ต่อไปเราจะไปโหมดไหนต่อเราก็มาดูนะครับ กดปุ๊บNF นี่คือนาโนฟารัดนะครับ เป็นวัด C วัด cap นะครับ ผมจะวัดตัว C ให้ดู ตัว C ตัวนี้ยกตัวอย่างแล้วนะครับ 220 ไมโครนะครับ เราก็บวกต่อบวกลบต่อลบนะครับ มันจะขึ้นเป็น 220 จริงไหม 220 ไมโคร มันได้ 226 ไมโครนะครับ ใกล้เคียงนะครับ C ตัวนี้ยังปกติอยู่ โอเคนะครับ มีอะไรอีก เราจะวัดโอห์มไหม เดี๋ยวผมเช็คโอห์มให้ดูนะครับ เร็วๆแล้วกัน ผมมี R นะครับ R 1K กับ 10K อยู่ ตัวนี้ 1K ตัวหลัง 10K นะครับ 0.9K โอเค 9 กว่าๆเกือบๆ 1 ต่อไปตัว 10K ครับ ตัว 10K ได้ 9.8K ก็เกือบๆ 10K โอเค ถูกต้องนะครับ วัด R ได้ วัด C ได้ วัดตีดเช็คสายไฟนะครับ วัดเฮิร์ตวัดแอมป์อ๋อ อันนี้วัดกระแสได้แต่กระแสสลับนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะ คีบนะครับ คีบสายไฟว่า เฮ้ย พัดลมเรากินกี่แอมป์ มอเตอร์เรากินกี่แอมป์นะครับสำหรับ AC แอมป์นะครับ ต่อไปเราจะวัด NCV นี่คือใช้สำหรับเช็คนะครับว่าสายไฟที่เราสงสัย ปลั๊กที่เราสงสัย ตู้ control ที่เราสงสัย เฮ้ย ไฟรั่วหรือเปล่า เรากดไปที่ NCV นะครับ แล้วไปจ่อใกล้ๆ ถ้ามันติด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  นี่แสดงว่า นี่อันนี้เจอไฟแล้วติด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 เนี่ยมีไฟรั่ว มีไฟรั่วถ้าอยู่ห่างๆ ยังไม่มีไฟถ้าอยู่ใกล้ๆ เห็นไหม เนี่ยอันนี้แสดงว่าแถวนี้มีไฟสายไฟมีไฟปลั๊กมีไฟอยู่ เลิกใช้งานกด off ประมาณนี้นะครับตัวนี้ใส่ถ่าน 3A นะครับ2ก้อน ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับมีคู่มือนะครับนี่ก็มีปลั๊กของสายนะครับมีสายดำแดงมาให้ลักษณะนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับตัวนี้ ST181 นะครับตัวนี้ก็วัดได้ประมาณนี้นะครับผมยังเล่นไม่หมดนะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่แค่นี้ก็พอละจุกๆแล้ว